ถ้าทำแบบแบบนี้ก็คือมันมันก็จะ save แพะไปในตัวครับ
ครับ
save แพะก็กันฝนกันลมได้กันอากาศหนาวได้ครับ แพะก็อัตราการเจ็บป่วยอะไรก็จะลดน้อยลงครับปกติที่รถเนี่ยนะครับ
อืม
เวลาที่เดินทางไปเนี่ยก็จะมียาเนาะครับ จะมีชุดชุดยาติดไป
ครับ
พวกยาแก้ไข้ยาต่างๆ พวกอุปกรณ์ทำคลอดมาจากการที่เราทำฟาร์มใช่ไหมครับ ก็คือเราเราเรารับจ้างขนส่งแพะเนี่ยเราก็ดูแลแพะของลูกค้าเหมือนเหมือนเหมือนกับแพะของเราครับ
อ๋อครับ ครับ
ก็ถ้าแพะคลอดเราก็ทำคลอดให้ครับ
ครับ
ก็จอดรถทำคลอดให้ฉีดอยู่ฉีดยาครับ ก็ก็เอาจนกว่าจะรอดบางทีก็มีท้องอืดครับ
อืม ครับ
มีมีท้องอืดก็ก็หลายหลายเคสนะครับ ที่ว่าแพะท้องอืดระหว่างการขนส่งครับเราก็เราก็มีการฉีดยาปฐมพยาบาลครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ ต้องบอกกันตามตรงว่าในวงการการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไม่ใช่มีแต่การที่เราจะเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วขายตัวผู้ช่างขุน หรือตัวแม่พันธุ์ไป ยังมีอีกอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คืออาชีพขนส่งแพะแกะ ซึ่งวันนี้พี่เก่งจะมีคำตอบครับมีลงรายละเอียดให้กับเราว่าเป็นยังไงรายได้เป็นยังไง แล้วก็มีวิธีการจัดการยังไง ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับ จังหวัดลพบุรี ตอนนี้พี่เก่งก็พร้อมแล้ว เราจะไปพูดคุยกับพี่เก่งกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เก่งครับ
สวัสดีครับน้องโตครับ
ครับครับ พี่เก่งแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับเอ่อคุณผู้ชมครับเอ่อผมณัฐกรคำสิงห์นะครับ
อืม
เป็นเจ้าของบ้านไร่ทันพระพรอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ
ครับ พี่เก่งเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเริ่มอาชีพขนส่งแพะแกะได้ยังไงครับ
เอ่อเริ่มมาจากการที่เรามีแพะมีแกะของตัวเองใช่ไหมครับ เลี้ยงแล้วก็เอ่อก็มีลูกค้าซื้อครับ แล้วเราก็ไปส่งครับ ไปส่งแล้วทีนี้เอ่อบางบางครั้งก็เกิดปัญหาต่างๆนะครับ ก็คือในเรื่องของเอ่อรถที่เราใช้มันมันไม่พร้อมนะครับ ที่จะไปต้องไปส่งไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยทำให้เกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้าเราทำถ้าเราทำแบบทำรถให้ดีแล้วก็ทำเป็นอาชีพเนี่ยก็ก็น่าจะจะได้เป็นอีกอาชีพหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยคือส่วนใหญ่ก็จะมีรถกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นรถติดคอกบ้างครับเป็นรถติดคอกเป็นรถที่ใส่สแลนบ้างอะไรบ้างก็ก็ขนส่งได้ในในระดับหนึ่งครับก็ก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเราถ้าเราแบบมาทำเป็นอาชีพดูล่ะครับ
ครับ
ก็ก็เลยก็เลยก็เลยทดลองทำเป็นอาชีพดูครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็รับจ้างวิ่งวิ่งขนส่งเอ่อทั่วประเทศครับ
ครับกี่ปีแล้วครับพี่ที่ว่า เริ่มอาชีพนี้แบบจริงจังครับ
อ๋อปีนี้เป็นปีที่สองครับ
ปีที่สองนะครับ
เป็นปีที่สองครับ
อืม
สำหรับสำหรับอาชีพเรื่องการเอ่อขนส่งแพะแกะแต่ว่าเอ่อตอนนั้นเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วจะเป็นรถคันเก่าครับส่วนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรถคันใหม่แล้วทำมาใหม่แล้วครับ
ครับ อืมคัน คันนี้ก็คือทำมาใหม่นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
คันคันนี้ทำมาเพื่อเพื่อขนส่งแพะแกะโดยเฉพาะครับ
เต็มคันเรา
ก็แบบ
เราได้กี่ตัวครับพี่
เอ่อเต็มคันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นแพะเอ่อเป็นลูกแพะแพะเด็กใช่ไหมครับก็ได้เป็นร้อยครับ
ได้เป็นร้อยนะครับ
ได้เป็นร้อยตัวเลยร้อยกว่าครับแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วยปนๆกันไปเป็นแพะฝูงก็ได้ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าครับ
เจ็ดสิบกว่า
ครับเจ็ดเจ็ดสิบกว่าก็คือเป็นแพะฝูงรวมทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับก็จะได้ประมาณเจ็ดแปดสิบประมาณนี้ครับ
ครับ ตอนนี้เคยวิ่งไกลสุดถึงที่ไหนครับพี่
เอ่อเชียงรายก็ไปนะครับ
เชียงราย
ครับเชียงรายก็ไปครับไปไปทั่วประเทศครับเชียงรายอีสานไปหมดครับ
ครับ
ครับอุดรหนองคายหนองบัวลำพูวิ่งไปส่งเอ่อฝั่งฝั่งพม่าฝั่งลาวก็ไปครับ
ข้ามข้ามไปถึง
ครับฝั่งเอาไม่ไม่ไม่ข้ามครับเราเราจะมีคนนำข้ามอีกอีกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ
ก็จะไปส่งที่ชายแดนครับ
อย่าง อย่าง อย่างงี้เรา เราเอาไปกี่ชั้นครับพี่
อย่างนี้เอ่อผมทำให้ใส่ได้สามชั้นครับ
สามชั้นนะครับก็
ครับ
ก็คือใช้ไม้
ครับใช้ใช้ไม้เป็นเป็นตัวรองครับก็ปกติที่ที่ทำกันก็จะเป็นรถคอกใช่ไหมครับจะเป็นรถคอกแต่ว่าผมผมมีแนวคิดว่ารถคอกเนี่ยครับเวลาที่เราขับไปไกลๆเนี่ยมันแพะแพะเขาค่อนข้างที่จะแบบบอบช้ำนะครับเพราะว่าบางครั้งฝนตกบางครั้งก็คือแดดออกโต้ลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แพะเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย
ครับ ครับ การสูญเสียมันจะเยอะกว่านะครับ
มีครับมีครับ
อืม
แต่ว่าถ้าทำแบบแบบนี้ก็คือมันมันก็จะ save แพะไปในตัวครับ
ครับ
save แพะก็กันฝนกันลมได้กันอากาศหนาวได้ครับแพะก็อัตราการเจ็บป่วยอะไรก็จะลดน้อยลงครับ
อืม ที่ ที่ผ่านมาเคยแบบว่า เอ่อ มีแพะสูญเสียระหว่างทางที่เรา เราไปส่งไหมครับ
มีครับในในกรณีที่ว่าเอ่อไปรับแพะแล้วมีมีมีลูกแพะเจ็บป่วยอะไรเงี้ยก็อย่างอย่างผมก็จะเป็นคนที่จะสกรีนก่อน
อืม ครับ
ครับว่าแพะตัวเนี้ยป่วยนะไม่สมควรเดินทางครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเจ้าของยังยืนยันที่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 จะให้ไปด้วยก็ก็เหมือนกับว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่ที่เขาจะเสียชีวิตได้อะไรได้ครับก็ก็เคยมีตายเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
ก็ ก็อยู่ที่เจ้าของว่าจะยอมรับความเสี่ยงไหม
อยู่อยู่ที่เจ้าของครับใช่แต่ว่าเอ่อเนื่องจากระยะทางเนี่ยเราเราประเมินแล้วว่าระยะทางเท่าไรอะไรเท่าไรแล้วแล้วปกติที่รถเนี่ยนะครับเวลาที่เดินทางไปเนี่ยก็จะมียาเนาะครับจะมีชุดชุดยาติดไป
ครับ ครับ
พวกยาแก้ไข้ยาต่างๆพวกอุปกรณ์ทำคลอดอย่างเงี้ยครับ
อืมมีมีคลอดบนรถด้วยนะครับ
เราแล้วก็ มีครับมีครับ <chuckles> เคยมีครับ
อ้าว แล้ว แล้วอย่างงี้คลอดมาแล้วเขาจะตายไหมครับ เพราะว่ามัน
อ๋อไม่ครับก็คืออ่าอย่างอย่างคนที่ขนส่งแพะใช่ไหมครับก็คือเอ่อก็จำเป็นที่จะต้องมีมีความรู้มีองค์ความรู้ในระดับหนึ่งครับว่าว่าทำยังไงในการปฐมพยาบาลแพะแพะป่วยแพะเจ็บต้องฉีดยาเป็นครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็หลายๆท่านก็เอ่อก็คือพื้นฐานตรงนี้ก็คือมามาจากการที่เราทำฟาร์มใช่ไหมครับก็คือเราเราเรารับจ้างขนส่งแพะเนี่ยเราก็ดูแลแพะของลูกค้าเหมือนเหมือนเหมือนกับแพะของเราครับ
อ๋อครับ ครับ
ก็ถ้าแพะคลอดเราก็ทำคลอดให้ครับ
ครับ
ก็จอดรถทำคลอดให้ฉีดอยู่ฉีดยาครับก็ก็เอาจนกว่าจะรอดบางทีก็มีท้องอืดครับ
อืม ครับ
มีมีท้องอืดก็ก็หลายหลายเคสนะครับที่ว่าแพะท้องอืดระหว่างการขนส่งครับเราก็เราก็มีการฉีดยาปฐมพยาบาลครับก็มีบางตัวบางตัวก็ไม่รอดแต่ว่าบางหลายๆตัวก็รอดครับ
ครับ อ๋อ
ครับก็เป็นความอุ่นใจของลูกค้าในระดับหนึ่งที่เราสามารถที่จะ เอ่อดูแลแพะให้เขาได้ครับมันก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูง <chuckles> พอสมควรครับ
ครับ ถ้า ถ้าคุณลูกค้าที่สนใจกับพี่เก่งก็ เอ่อ ไว้วางใจได้ประมาณหนึ่งว่า ถ้าไม่ได้ป่วยมากจนเกินไปก็ถึงที่หมายแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับ แล้วอย่างงี้ที่เราขนส่งเนี่ยครับ เราต้องมีใบอนุญาต ใบระหว่างทางมีใบอย่างงี้ อะไรไหมครับ?
ครับมีมีครับก็คือเราเราจะต้องทำการจดเอ่อใบทะเบียนพาณิชย์นะครับ
ครับ
จดใบทะเบียนพาณิชย์ให้เรียบร้อยแล้วก็จะต้องเอ่อขอใบอนุญาตนะครับ
ครับ
อ่าการการซื้อขายหรือว่าการการวิ่งส่งสัตว์นะครับทั้งทั้งซากสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบางท่านเอ่อคิดที่จะคิดที่จะไปไกลกว่านั้นก็จะต้องมีใบอนุญาตเอ่อการค้าสัตว์ระหว่างประเทศด้วยครับ
อืม ครับ ครับ อืม อย่างงี้ เอ่อ ใบ ใบตรงเนี้ย ฟาร์มเป็นคนออก หรือว่าพี่เป็นคนดำเนินการให้ครับพี่?
อ๋อถ้าใบถ้าใบพาณิชย์เนี่ยนะครับเอ่อเราสามารถไปขอที่อบตได้เลยนะครับเป็นเป็นใบพาณิชย์นะครับส่วนส่วนใบเอ่อใบอนุญาตต่างๆจากก็ก็คือเราต้องไปไปขอทำเรื่องที่ปศุสัตว์จังหวัดครับ
ครับ
ครับ
คือใบขนย้ายเนี่ยเรา
ใบเอ่อใบค้าใบค้าสัตว์ครับใบค้าสัตว์เป็นแล้วแล้วแล้วก็เอ่อค้าซากสัตว์เนี่ยครับเราจะต้องไปขอที่ที่ปศุสัตว์จังหวัด
ครับ อ๋อ
แล้วก็ส่วนใบเคลื่อนย้ายใช่ไหมครับอย่างอย่างกรณีที่ว่าเอ่อเราเราจะเคลื่อนย้ายแพะจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเอ่อส่วนใหญ่เราจะให้เจ้าของฟาร์มนะครับที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเป็นคนทำ
ครับ ครับ
ครับทำใบเคลื่อนย้ายตัวนี้ครับเพราะว่าเอ่อมันมันเป็นการควบคุมโรคอะนะครับ
อืม
ครับแล้วก็แล้วก็วิ่งส่งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับ อย่าง เอ่อ ฟาร์มเป็นคนทำใช่ไหมครับ ทำได้ที่ไหนบ้างครับ?
เอ่อ ใบเคลื่อนย้ายใช่ไหมครับใบเคลื่อนย้ายก็ปศุสัตว์เป็นคนทำครับ
ใช่ครับๆ อ๋อ บริษัทเป็นคนทำ
ใช่ครับปศุสัตว์เป็นคนออกให้ครับ
แถวในพื้นที่แถวนี้บริษัทที่ไหนบ้างครับ ที่ว่าทำออกให้ได้?
ก็มีมีพัฒนานิคมส่วนใหญ่ก็จะทุกอำเภอครับปศุสัตว์ทุกอำเภอก็จะเป็นคนทำให้ครับ
อ๋อ คือเข้าไปที่อำเภอ เข้าไปหาปศุสัตว์ เขาก็จะจัดการทำให้เรานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อปศุสัตว์ก็ก็จะก็จะมีชุดตรวจโรคให้กับเราชุดตรวจเลือดอย่างเงี้ยครับมีมีมีเอ่อมีเบอร์หูให้กับเรานะครับ
อืม ครับ
เพื่อที่เราจะเอามาติดเอามาตรวจโรคอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้าย แล้วก็เอ่อก็จะมีการเซ็นนะครับอย่างถูกต้องครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
อืม แล้วอย่างงี้ ค่า อย่าง อย่างแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าค่าขนส่งอะครับพี่
ครับ
ที่ ที่พี่ส่งอยู่ ตอนนี้คิดเป็นระยะทางหรือว่าคิดเป็นยังไงครับ
อ่าค่าขนส่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในในเรทมาตรฐานนะครับ ก็คือเป็นคำนวณระยะทางเป็นกิโลเมตรนะครับแล้วเราก็เอ่อคำนวณเป็นกิโลเมตร
ครับ ครับ
แล้วก็ก็คือก็อยู่ที่ระยะทางใกล้ไกลอะเนาะครับ
ครับ
บางก็อาจจะไม่อาจจะไม่เสมอไปบางครั้ง บางครั้งก็คือใช้บริการกันบ่อย ใช้บริการกันมานานก็ก็อาจจะเอ่อมีกำไรบ้างนิดหน่อยครับครับก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรฮะแต่ว่าแต่ว่า
ตีเหมาไป ครับ
อาชีพนี้ก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับให้กับเอ่อคนที่ไม่มีรถครับท่านที่ไม่มีรถในการขนส่งนะ
ครับ อืม ระยะทางกิโลละประมาณเท่าไรครับพี่
เอ่อ
อะอย่าง อย่างจากนี่ไปขอนแก่น
ครับจากนี้ไปขอนแก่นก็อยู่ประมาณสี่ถึงหกพันบาทครับ
สี่ถึงหกพัน บาทนะครับ
ก็ก็ก็ไม่ไม่แพงนะเพราะว่าเอ่อสิ่งที่รถจะต้องรับภาระเนาะก็คือในเรื่องของน้ำหนักแพะครับแล้วก็แล้วก็ความรับผิดชอบของของคนขับในการที่จะต้องดูแลแพะ
ครับ อืม
save แพะครับด้วย
ครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมที่เขาสนใจจะติดต่อพี่ ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ อ่าติดต่อได้ที่เอ่อ Facebook ณัฐกรคำสิงห์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ N A T H A K O R N K H A M S I N G นะครับ แล้วก็อ่ามีช่องทางของ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง แปด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สาม สอง แปด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยว Facebook กับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรผมจะขึ้นให้ไว้ในคลิปแล้วกันครับเผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจที่จะร่วมงานกับพี่เก่งครับ
ครับ
ขออนุญาตพาไปดูรถใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับว่าว่าเป็นยังไงครับ
เชิญครับ
อย่างชั้น เอ่อ สาม สามชั้นนี่คือ หนึ่ง สอง
ครับเราเราเราจะมีเหล็กเอ่อรองนะครับสำหรับสำหรับที่ว่าปรับเป็นสองชั้นก็ได้สามชั้นก็ได้ครับในกรณีที่ที่แพะไม่เยอะนะครับ
สามฮะ อืม
เราก็จะใส่แค่ชั้นเดียว
ครับ
ถ้าแพะประมาณยี่สิบกว่าตัวเราก็จะจะจะใส่ไม้ที่ชั้นนี้ก็จะกลายเป็นสองชั้นใช่ไหมครับ
สองชั้นนะครับ
แต่ในกรณีที่แพะเยอะนะครับ เราก็จะใส่ไม้ที่ชั้นนี้กับกับชั้นนู้นครับก็กลายเป็นสามชั้น
ครับ อ๋อ
ครับ
คือหลังคาเนี่ยช่วยลดการสูญเสียได้
ได้เยอะเลยครับได้เยอะเลยครับ
ดี ได้เยอะนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝนของลมครับทำให้แพะเนี่ยเอ่อไปถึงปลายทางด้วยด้วยสุขภาพที่ที่ดีเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ อืม ครับผม ก็อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงแพะเริ่มเลี้ยงแกะ เราก็ต้องยอมรับกันโดยตรงว่า รายได้ตอนในในตอนเริ่มเลี้ยงอาจจะยัง
ไม่เยอะครับ
ไม่ไม่เยอะครับ ซึ่งการขนส่งแพะแกะก็เป็น อาชีพที่ช่วยเราได้ในในตรงนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วพี่พี่เก่งอยากเอ่ออยากจะฝากอะไรกับ คุณผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับจะทำอาชีพนี้ร่วมกันกับพี่เก่ง อยากฝากอะไรบ้างครับ
ครับ ครับสำหรับเอ่อท่านที่สนใจในอาชีพนี้นะครับก็ก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของเอ่อเอ่อ ประสิทธิภาพของรถนะครับสมรรถสมรรถนะของรถนี่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากเพราะว่าอ่ารถเนี่ยเอ่อจะต้องจะต้องรับภาระหนักในเรื่องของน้ำหนักรถก็ก็ควรที่จะมีการเสริมโช้คทำแหนบครับให้เรียบร้อยมีการทำเอ่อถ้าทำหลังคาแบบแบบนี้ได้ก็ดีครับถ้าเกิดว่าเอ่อยังไม่สามารถทำหลังคาได้ก็ก็เป็นคอกนะครับ เป็นคอกที่ที่ที่ใส่สแลนก็ระยะทางอาจจะจะไม่ได้ไกลมากครับหรือหรือบางท่านก็ก็ทำเป็นหลังคาแบบนี้แล้วก็เป็นเป็นผ้าใบกั้นครับอันนั้นก็ก็ใช้ได้ครับก็ ก็ต้องมี เอ่อคนขับเนาะก็ต้องมีสมรรถนะร่างกายที่ค่อนข้างดีพอสมควรเพราะว่าบางครั้งก็คือต้องขับรถไกลมากฮะแล้วก็ เอ่อในเรื่องของยางนะครับก็ต้องเป็นเป็นเป็นชุดบรรทุกนะครับเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักแพ้แต่ละครั้งก็สองตันกว่าสามตันก็มีครับ
อืมครับ
ครับก็ก็ไม่น้อยนะครับแล้วก็ ถ้าถ้า ถ้า มีความรู้ในเรื่องของของการดูแลแพะแกะครับการใช้ยาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยแบบนี้ก็ก็จะดีมากครับเพราะว่าแพะแกะก็คือเราก็สามารถที่จะ save ความสูญเสียอะไรต่างๆได้พอสมควรครับ แล้วก็ เอ่อ ในในเรื่องของรถนะครับก็ต้องดามกระบะอะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีการดามกระบะเนี่ยก็คือเวลาที่เวลาที่เราใส่ชั้นไม้เข้าไปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็กระบะมันก็เกิดการแยกการแยะได้อะไรได้ก็ต้องทำรถให้พร้อมครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อใบอนุญาตต่างๆนะครับที่เราจะต้องจะต้องทำเลยก็คือเอ่อใบพาณิชย์ครับแล้วก็ใบอนุญาตค้าสัตว์นะครับแล้วก็ซากสัตว์ด้วยแล้วก็ถ้าท่านที่ต้องการเดินเดินทางไปส่งที่ต่างประเทศด้วยตัวเองก็ต้องทำใบการค้าสัตว์ระหว่างประเทศให้เรียบร้อยครับให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์ จากบทสัมภาษณ์ของพี่เก่ง ไม่มากก็น้อยยังไงก็ลองไว้ปรับใช้กัน เพื่อให้เราเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ได้อย่างมีรายได้ที่ที่พอจะเลี้ยงเราได้จริงๆ แล้วก็เลี้ยงอย่างมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่เก่งมากนะครับ สำหรับ ชุมชนคนเลี้ยงแกะก็ขอจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าคลิปหน้าเรายังอยู่กับพี่เก่งต่อ ซึ่งจะไปดู ฟาร์มของพี่เก่งว่าเลี้ยงแพะยังไงนะครับ อย่าเพิ่งยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ